สวัสดีจ้า <laughs> มาเด้อพี่น้อง กินยำท่ามกลางแสงเทียน จอหอจ้าจอหอ ถนนรัตนพิธานนี่แหม ทางลงโฮมการ์เด้นสาโคกนี่แหมจ้า ฝนตกปอกแป๊กปอกแป๊กลมมาอ้อยออ้อยอหนึ่ง ว่าตั้งแต่ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องปอแปะปอแปะมาจากน้อยแม่พี่น้องเอ้ย ไฟกะดับ อุ้ยงึดหลาย พัฒนาได้เด้อจากไฟฟ้าภูมิภาคเอ้ยจอหอเอ้ย ประจำเลยถนนเส้นนี้มาอยู่นี่จักปีแล้วนี่หลายปีแล้ว <laughs> ว่าตั้งแต่อัน อัน ฝนไม่ล้มไม่มาแน่น่ะพี่น้อง ดับ บ่แม่นดับเบิดได้จะดับเป็นบางจุดบางหลังบางหลังสลับกัน แต่ว่าบ้านแหววนี่ ดับประจำ บรรยากาศคักขนาดพี่น้องเลย <laughs> เสียอย่างเดียวฮ้อนน้อยหนึ่งบะ มาเด้อ ยำท่ามกลางแสงไฟ อืม อร่อยเว่อร์ๆเลย มืดๆแบบนี้อยากมีผู้บ่าวมานั่งกินน้ำเด่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิสนุกสาว <laughs> คือบ่มีผู้บ่าวหลงมาเนี่ยวะ สิลากเขามาในบ้านซะดอกเซากินดอกย้ำเนาะ กินน้ำมันหมูแทน <laughs> อุ้ย จอหอนี่เขตอำเภอเมืองเด้อพี่น้อง เทศบาลจอหอหมองแววอยู่ในเขตอำเภอเมืองนะจ๊ะ แต่ว่าว่าตั้งแต่อันฝนตกฟ้าฮ้องลมจักหน่อย ไฟดับ ไฟดับ พอไฟดับบัดนี้ <coughs> คันแจ้งไปอันการไฟฟ้าสักพักใหญ่ๆ ก็สิมาต่อยตอกแลกตอกแลกอยู่เสาอันทั้งพุ่นเสาข้างหลังพุ่น จักว่าเฮ็ดอีหยัง ไปต่อยเอาไม้สาวยาวไปต่อยป๊อกแลกป๊อกแลกดอกพี่น้องเสร็จแล้วก็ติด แต่ว่ามันก็บ่ถาวร ว่าตั้งแต่มีลมมีฝนใหม่มาดับอีกคือเก่า ก็สงสัยอยู่ว่าเพิ่นเป็นหยังคือไปต่อยให้มันติดแล้วเพิ่นคือบ่เอาเสือกไปขันไว้ให้มันแน่นๆ คือลักษณะมันหลวมอะจ้ะ แต่ว่าปัญหาก็คือว่ามันแล้วบ่แบ่งกันไปบ้านอื่นดับแน่นะมันมีดับตั้งแต่บ้านของแววนี่เส้นของเส้นของบ้านแววมันเส้นสลับสลับเส้นแม่นบ่ล่ะ สลับบ้านสลับบ้านสองสามสองสามหลังดับสองสามสามหลังดับจังซี่ แต่บ้านแววนี่ประจำเลย เออเฮาย้ายสายได้บ่เหรอเฮาขอเพิ่นย้ายสายไปเฮาย้ายสายไปอยู่สายที่มันบ่ดับจักเทื่อได้บ่วะ อยากรู้แท้ ผู้ใดมีความรู้มาตอบแหน่เด้อพี่น้อง <laughs> มันก็ดีอยู่อย่างดอกหว่า คันยามไฟดับก็ได้กินข้าวก็ได้กินอัน ได้กินอาหารได้กินข้าวท่ามกลางแสงเทียนแบบนี้แหละบ้านไฟบ่ดับบ่ได้มีเด้เนาะพี่น้องเนาะ อืม มาเด้อ เห็นบ่ บ่เห็น ยำวุ้นเส้นหมูยอพี่น้อง ฟังตรงข้ามเขาเฮ็ดมาให้ ว่าที่หุงข้าวว่าที่ทอดปลา <coughs> ไฟผัดดับก่อน เพื่อนบ้านตรงข้าม ย่านจอยพะนะเลยเอานี่มาให้กินก่อนหาไฟบ่มาพะนะ โอ้ยย่านหมูจอย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สรุปเราจากว่าหวังดีนึกจากว่าย่านขันเฮาจอยแล้วย่านเฮางามกลัวผู้พวกอยู่ ฝั่งตรงข้าม คือสิย่านเฮางามกว่าล่ะคันเฮาผอมปั๊บเฮาก็สิงาม เพิ่นย่านเพิ่นพากันขายบ่ออก อืม บรรยากาศดีขนาด เฮ้ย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 พี่น้อง บ่เป็นผู้สายติย่างมันน่ะนะสเปกเลยว่ะ มึงว่ะ หืม เอาไว้สำนีคนเด้อพี่น้องเด้อ รอผู้สายเข้าบ้านจากแป๊บพร้อมหาใจ เอาสวัสดีค่ะ